สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้อง ความคิดดีแห่งสวรรค์ การที่คนเราควรจะมีความสุข กับความรักที่พระทรงมีให้เรา ความสุขในการมีกันและกัน กับโลกใบนี้ กับสิ่งสร้างทั้งมวล กับเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย กับชีวิตที่พระให้เรามา วันเวลาที่แสนดีงาม กับวันนี้วันพรุ่งนี้ การได้ทำอะไรแล้วมีความสุข การไม่เบียดเบียนใคร ไม่เบียดเบียนโลก ไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อม การทำงานแล้วมีความสุขที่ได้เห็นผลงานของเราปรากฏขึ้นมา ผลงานที่ทำให้ตัวเราอิ่มเอมใจ ทำให้โลกงดงามขึ้น ช่วยให้คนอื่นมีความสุข การได้เห็นครอบครัว คนที่เรารัก คนรอบข้างเรา สามารถจะเบิกบานใจเมื่ออยู่กับเรา ดีใจที่ได้เห็นหน้าเรา อยากเข้ามาทักทาย เราเองก็มีความสุขที่ได้เห็นหน้าเขาเช่นกัน การมีชีวิตอยู่กับวันนี้ อยู่ด้วยความสบายอกสบายใจ ไม่ต้องไปคิดถึงอดีต ด้วยใจเป็นทุกข์ ต้องรู้สึกเสียดายวันเวลาเหล่านั้น อยากจะย้อนกลับไปทำให้มันดีกว่าที่ผ่านมา แต่สามารถจะรู้สึกดีทุกครั้ง ที่คิดถึงเรื่องเก่าๆ ทำให้มีกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไปในวันนี้ อยากมีชีวิตอยู่ในวันนี้ อยากจะไปทำอะไรดีๆ มีขวัญกำลังใจ มีจิตใจที่สงบร่มเย็น คิดอ่านอะไรก็ปลอดโปร่ง อยากเดินก้าวหน้าต่อไปในวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้อย่างไม่มีสิ้นสุด อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน จนถึงขนาดมีใจพร้อม ที่จะข้ามผ่านชีวิตนี้ ไปโดยไม่ต้องมีใจที่รู้สึกเหนี่ยวรั้งตัวเองไว้กับโลก ไม่อยากจะจากโลกนี้ไป ไม่ต้องเลย แต่พร้อมที่จะเป็นอะไรอย่างไรก็ได้ทั้งนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างดิฉันตั้งแต่แรก ก่อนจะสร้างสิ่งใด ดิฉันร่าเริงอยู่ทั่วแผ่นดินที่มีคนอาศัย ดิฉันปิติยินดีที่จะอยู่กับมวลมนุษย์ หนังสือสุภาษิตบทที่แปด ข้อ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด พี่น้องที่รัก บางครั้งความคิดดีงามแห่งสวรรค์นั้น ก็เหมือนผีเสื้อที่บินหนีจากเราไป โดยบางครั้งเราไม่ ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ว่าความคิดดีงามเหล่านั้น บินหนีไปจากเราตั้งแต่เมื่อไร เราใช้ชีวิตอย่างคนอมทุกข์ตลอดเวลา เราไม่ได้เฉลียวใจเลยว่าเราอยู่อย่างคนไม่มีความสุข เราเอาแต่ดิ้นรนแก้ปัญหาอย่างผิดๆ เราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ และหลายครั้งเราก็ทำให้ปัญหามันวิ่งวน อยู่รอบตัวเราจนเป็นงูกินหาง เราทำให้เรื่องหนึ่งเป็นต้นเหตุของอีกเรื่องหนึ่ง และที่สุดเรื่องทั้งหมดก็พันกันอีรุงตุงนัง จับต้นชนปลายไม่ได้ ยากที่จะค้นหาว่าเชือกที่มัดตัวเราอยู่นั้น หัวและปลายอยู่ตรงไหนกันแน่ และเชือกเส้นไหนเป็นเส้นไหนกัน อาจมีบางครั้งที่เรารู้ตัวขึ้นมาว่า ผีเสื้อตัวนั้นไม่อยู่กับเราแล้ว เขาบินหนีเราไปตั้งนานแล้ว ชีวิตของเราถึงได้ยุ่งเหยิงขนาดนี้ แล้วเราก็เริ่มตามหาเขา เราเดินเท้าเปล่าตามหาเขา เราไม่ได้เตรียมตัวพร้อมที่จะออกตามหาเขา เราไม่มีอะไรพร้อมพอที่จะออกไปตามหาเขา ให้ไกลออกไปจากความคิดคำนึงของตัวเรา เราเอาแต่งมโคง หาความคิดดีแห่งสวรรค์อยู่ในความคิดอย่างคนไม่มีสวรรค์ของเราตลอดทั้งวัน เราเดินวนเวียนอยู่ในความคิดไม่ดีของเรา เพื่อตามหาผีเสื้อความคิดดีแห่งสวรรค์ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่เราจะพบกับเขาอีก เพราะเรายังจมอยู่ในความคิดไม่ดีในตัวเรา ครั้งหนึ่งที่เราเคยมีเขา เคยมีเจ้าผีเสื้อความคิดดีแห่งสวรรค์อยู่กับเรา เขาช่างเชื่องและอ่อนโยนเสียจริง เขาบินอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา เราไปอยู่ตรงไหนนั่งทำอะไร เขาก็แวะเวียนมาบินอยู่รอบๆตัวเรา เหมือนเขาจะบอกว่าเขารักเรา เขาคิดถึงเรานะ เขาอยากจะอยู่กับเรา เขาไม่อยากจะหนีเราไปไหน เขามาหาเราแล้วนะ แต่เราไม่เคยสนใจเขาเลย เราไม่มองเขาเสียด้วยซ้ำ เราไม่เคยคิดนึกถึงหัวอกเขาที่ตั้งใจมาหาเรา ทั้งๆที่เขาเป็นแค่ผีเสื้อที่มีปีกบางเบาอย่างนั้น แต่เขาก็พยายามจะดั้นด้นมาหาเราไม่ขาด เขาอยากจะอยู่กับเรา อยากบอกให้เรารู้ว่าห่วงเรามากขนาดไหน แต่เราไม่เคยให้ความสำคัญกับเขาเลย เรามีแต่เรื่องวุ่นๆของเราให้ต้องจัดการเสมอ เราไม่เคยแสดงท่าทีดีใจที่เห็นเขามาบินวนรอบๆตัวเราเลย ยิ่งเขาพูดกับเราไม่ได้ เพราะเป็นฝ่ายเราต่างหากที่ไม่อาจรับรู้การสื่อสารในแบบสวรรค์ของเขา เราก็ยิ่งไม่ได้ยินเสียงของเขาใหญ่ ทั้งที่ใจเราควรจะคิดสักหน่อย ว่าเขาไม่อาจจะพูดออกมาชัดๆ ด้วยภาษาของเราได้ ว่าเขาคิดถึงเรามากแค่ไหน แต่เขาก็ยังคงรักษาสัญญาที่จะมาหาเรา เรากับเขาเคยสัญญากันไว้ ว่าจะไม่ทอดทิ้งกัน และเขาก็มาหาเราตามสัญญา มาในรูปผีเสื้อความคิดดีงามแห่งสวรรค์ ที่อ่อนโยน มีปีกบางเบาได้อย่างนี้เท่านั้น ในขณะที่ใจเรากลับหยาบกระด้างที่จะเห็นคุณค่าความรักที่เขามีต่อเรา คำมั่นสัญญาที่เขาไม่เคยลืมเลือน แต่ใจเรา ตาเรา หูเรากลับไม่ละเอียดพอที่จะสัมผัสเขาได้ เรายังพยายามไม่พอ หรือเป็นเพราะเราลืมคำมั่นสัญญาระหว่างเรากับเขาไปเสียแล้ว เราไม่คิดว่าเขาจะรักษาสัญญา เราก็เลยไม่พยายามจะเฝ้ามองดูว่าเขากลับมาหาเราในรูปแบบใด ยิ่งนานวันเข้า เราก็ยิ่งเป็นฝ่ายลืมคำสัญญาที่เรากับเขาเคยมีต่อกันไว้ ทำให้ตลอดเวลาที่เรามีเขาอยู่กับเรา เรากลับทำให้เขาต้องเสียใจ เราไม่ได้เหลียวมองดูเขาเลยสักนิด เขาไม่รู้ตัวเลยว่าการที่เขารักษาสัญญาว่าจะมาอยู่กับเรานั้น จะกลายเป็นการทำร้ายจิตใจของเขามากมายขนาดนี้ มันเหมือนกับว่าเขามาตามสัญญาเพื่อให้เราทำร้ายจิตใจของเขาอย่างนั้นเลย เราทำให้เขาต้องอยู่กับเราเหมือนเขาไม่ได้อยู่กับเราด้วยตัวของเราเองคนเดียว มีแต่เขาเพียงลำพังที่ต้องออกแรงพยายาม ขณะที่เราเป็นผู้ผลักไสเขาให้ออกห่างจากเราแท้ๆ เราเลี้ยงดูเขาด้วยการทำร้ายเขา เราเอามือปัดป้องเขาให้ออกไปจากชีวิตของเรา เราไล่เขาไปด้วยการไม่สนใจใยดีเขา และทำให้เขาต้องอยู่ห่างจากเรา ยิ่งทียิ่งไกลขึ้นเรื่อยๆ ทั้งๆที่ตัวเขายังบินวนเวียนอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาอย่างนั้น แต่เป็นใจของเราที่ทำให้เขาไม่สามารถจะมาอยู่ใกล้เราได้ เราขับไล่เขาให้ออกไปจากชีวิตของเรา ยิ่งทียิ่งแรงขึ้น แรงขึ้น แม้ความจริงเขาจะอยู่ใกล้เราเพียงแค่เอื้อมก็ตาม ยิ่งเขาอยู่ใกล้ เขายิ่งต้องเจ็บ เพราะเขาถูกเราเอามือปัดป้องเขาอย่างรุนแรงอย่างนั้น นั่นแหละ พี่น้องที่รัก ความรู้สึกดีๆที่เราควรจะมีในการมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ มันจึงหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ มีแต่ความรู้สึกไม่ดีอยู่ในตัวเราตลอดทั้งวัน เราพยายามแค่ไหนที่จะมีสวรรค์ในชีวิตของเรา ที่พระทรงบอกว่า สวรรค์อยู่ใกล้เราแล้ว มันก็ยังมองไม่เห็นสวรรค์เสียที พี่น้องเอ้ย จะทำอย่างไรกันดีหนอ บทเทศน์สำหรับวันสมโภชพระตรีเอกภาพ ขอขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ